ร้านพูลูนยางแตกนะคะ มาอัปเดตล้อมือสองนะคะ มีหยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่ทั้ง 2 ชุดเลย ยางสวยๆเลยนะคะ รอบนี้นะคะ แล้วก็มีนี่ค่ะขอบ 20 นะคะ ใครหาขอบ 20 จัดให้แบบจุใจเลยค่ะ ขอบ 20 ยางปี 20 22 นะคะ ราคา 4,900 บาทนะคะ แล้วก็ล้อก้านยก SUV ค่ะนะคะ ก้านยก SUV ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ รัดยางปี 23 ปี 21 ให้เลยนะคะ นี่ค่ะ ใบพัดนะคะเนี่ยค่ะเข้ามาใหม่ 1 ชุดนะคะ แล้วก็แม็กเวลหลักพันค่ะ 7,900 บาท TE 37 4,900 บาทนะคะ นี่เลยนะคะล้อซิ่งเข้าใหม่นะคะ ด้านในยังมีให้เลือกนะคะ เป็นยางใส่รถตัวเตี้ยก็มีนะคะ ด้านในนะคะ5รู6รูนะคะ ใส่รถตัวเตี้ยนะคะ นี่ค่ะนะคะ นี่ค่ะมีหลายชุดให้เลือกอยู่นะคะ นี่เลยนะคะ นี่ค่ะมีราคาอยู่ที่ 3,900 บาทก็มีนะคะ TE 37นะคะ เอาไป 3,900 บาทนะคะ ก็มีนะคะ นี่เลยนะคะ มาเริ่มกันที่หยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่นะคะ ชุดนี้นะคะแม็กหยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่ค่ะ ยางแม็กซิส245 70 16นะคะสำหรับรถ 6 รูตัวเตี้ยก็ใส่ได้นะคะ ใครหานะคะแม็กออฟโรดใส่รถตัวเตี้ยนะคะ จัดให้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กวันล้องานเลนโซ่ค่ะนะคะ ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ245 70 16นะคะ เป็นล้องานเลนโซ่ค่ะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ ขอบ 16 นะคะ ใส่รถ 6 รูตัวเตี้ยนะคะ ใครที่ใส่ยาง 26 ไม่ได้ ชุดนี้นะคะ จัดให้ยาง 245 70 16 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะนะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แม็กหยดน้ำนะคะ ชุดนี้นะคะแม็กวันงานเลนโซ่ใส่รถ6รูตัวเตี้ยค่ะนะคะ ยาง 245 หรือว่ารถใครกลุ่มๆนะคะ ไม่เตี้ยไม่สูงมากนะคะ ใส่ 265 ติดนะคะ 245 เลยนะคะ ชุดนี้จัดให้นะคะ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทดอกยางแน่น ๆนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะหยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่เหมือนกันนะคะ ยางปี 22 นะคะ 265 70 16 นะคะ 6 รูตัวสูงนะคะ ยางแม็กซิสปี 22 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 22 นะคะสำหรับใครที่หา ยางใหม่ ๆ นะคะ นี่เลยค่ะ ยางปี 22 ดอกแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะ หยดน้ำแม็กวันงานเลนโซ่นะคะ ชุดนี้นะคะ ยาง 265 70 16 นะคะ ปี 22 ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 13,900 บาทนะคะ 13,900 บาทค่ะนะคะสำหรับขอบ 20 นะคะ เอาไปเลยนะคะ ขอบ 20 ราคาถูกแน่นอนนะคะ ขอบ 20 เอาไปชุดละ 4,900 บาทสุดคุ้มมากเลยนะคะ ขอบ 20 เอาไปชุดละ 4,900 บาท มาดูที่ชุดแรกเลยค่ะ Max CE 28 นะคะ ยาง 265 50 20 ปี 20 นะคะ ชุดนี้นะคะ เป็นขอบ 20 นะคะสำหรับใครหาขอบ 20 ค่ะนะคะล้อเทิร์นมาเลยถูกๆนะคะ ขอบ 20 เอาไป 4,900 บาทนะคะ 4,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ชุดนี้เป็นขอบ 20 ยางปี 22 นะคะ ยาง 265 ยาง 265 50 20 นะคะ ปี 22 นะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ขอบ 20 ได้ยางปี 22 ด้วยนะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 4,900 บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ 4,900 บาทเท่านั้นเลย ยางปี 22 เลยนะคะ ชุดนี้นะคะ ดอกแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะนะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้นะคะ ปี 22 นะคะ 265 50 20 ยางปี 22 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ ก็ขอบ 20 เหมือนกันค่ะนะคะ ยาง 265 50 20 นะคะ ยางดีเซนติยางไทยปี 20 นะคะ 4,900 บาทค่ะนะคะ ราคาเดียวเลยนะคะ ขอบ 20 รอบนี้ถูกๆนะคะ ใครหารีบจับต้องเลย 4,900 บาทนะคะ หรือว่าใครอยากจะเหมาทั้ง 4 ชุดก็จัดให้นะคะ จะมีราคาส่งให้เลยนะคะนี่ค่ะ 4,900 บาทนะคะ ด้านนี้ต่อนะคะ อันนี้เป็นล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ จัดโปรให้ลูกค้าใครหาที่เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ชุดนี้นะคะก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0นะคะ สีดำหยอดแดงนะคะ ยาง 265 60 18 ปี 23 นะคะ ยางปี 23 เลยล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะ ยางปี 23สำหรับใครหานะคะ สภาพเหมือนเบิกใหม่แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ยางกิ๊บกิ๊บแบบนี้เลยนะคะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยค่ะนะคะ ยางปี 23 นะคะ ชุดนี้นะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ปี 23 ค่ะ สภาพกิ๊บเหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 14,900 บาทนะคะ 14,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็ก้านยก SUV สีเทากันนะคะ สีเทากันหยอดแดงนะคะ ชุดนี้นะคะ ยางปี 21 นะคะ 265 60 18 ปี 21 ค่ะ ชุดนี้ยางเลนโซ่นะคะ ปี 21 นะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 12,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ ก้านยก SUV กว้าง9ออฟ0นะคะ ล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ปี 21 12,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีแม็กใบพัดค่ะ RTX นะคะแม็กใบพัดนะคะ ยางปี 22 265 60 18 นะคะ ปี 22 ชุดนี้เอาไปหลักพันเลยค่ะ ใบพัดมีแค่ 1 ชุดเท่านั้นนะคะ ชุดนี้หลักพันเอาไปเลยค่ะ 9,500 บาทนะคะ ยาง 265 60 18 นะคะ ปี 22 นะคะ นี่เลยนะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีแม็กเวลนะคะแม็กเวลยางดันลอปใช้กันยาวๆนะคะ ยางปี 20 ทนแน่นอนนะคะ ยางดันลอปใช้ยาวๆเลยค่ะ ยางปี 20 นะคะ เอาไปเพียง 7,900 บาทค่ะ ถูกๆไปเลยนะคะแม็กเวลนะคะ ยางดันลอปปี 20 ค่ะ 265 60 18 นะคะ ยางดันลอปใช้กันยาวๆปี 20 เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ ยางดันลอปนะคะ แก้มขาวแบบนี้ด้วยใช้กันยาวๆเลยนะคะ นี่ค่ะ 7,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะแม็กเวลนะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็ก TE 37 ยางบิตโตนนะคะ เอาไปใช้ได้อีกนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ 4,900 บาทค่ะ TE 37 ยางบิตโตนนะคะ 4,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะ นี่ค่ะ เอาไปแต่งหล่อได้นะคะ ชุดนี้นะคะ สภาพยังสวยอยู่นะคะ 4,900 บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่เลยค่ะล้อกระทะผ่านะคะ ใครหานะคะ ยางปี 21 นะคะ ราคาอยู่ที่ 2,900 บาทนะคะ Max CE 28 ชุดนี้ค่ะ ยางปี 21 นะคะ 5 รู14 นะคะ ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะ Max RE 30 ชุดนี้ค่ะ ยางเซ็ตนะคะ ยางปี 20 นะคะ นี่เลยค่ะ ดอกยางแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ 7,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีก้านยก SUV ยางโอตานิยางไทยปี 21 นะคะ ชุดนี้นะคะ ก้านยก SUV กว้าง9 ออฟ0นะคะ ยางปี 21 นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ นี่เลยค่ะ ยางโอตานิยางไทยแบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะ หยดน้ำแม็กวันนะคะ งานเลนโซ่ชุดนี้อยู่ที่เอาไป 7,900 บาท ยางปี 20 นะคะ นี่นะคะ ดอกยางนะคะ เอาไปเพียง 7,900 บาทนะคะ ขอบ 16 นะคะ นี่ค่ะขอบ 20 ถูกๆนะคะ ต้องจับต้องเลยนะคะ รอบนี้นะคะ จัดให้เพียงรอบนี้เท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะได้เทิร์นมานะคะ ด้านในก็มีนะคะ Mac RPF1 ใครหา RPF1 Clean Clean นะคะ RPF1 ยาง 255 50 นะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาท ใส่รถ5รู114 นะคะ แม็กเวลค่ะ เอาไป 8,900 บาท ใส่รถ 5 รู 114 ค่ะ CE 28 นะคะ ใครหานะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ Max CE 28 เอาไปราคาเพียง 7,900 บาทนะคะ รอบนี้ถูกแน่นอนล้อเทิร์นมานะคะ 7,900 บาท CE 28 ค่ะ แม็กเวลออฟลึกออฟกระมังยางปี 21 ค่ะนะคะใส่รถ 5 รู 9,500 บาทนะคะ TE 37 หยอดแดงยาง 255 50 18 นะคะ 7,900 บาทค่ะนะคะแม็กเวลนะคะสีดำอันนี้สีเดิมเลยนะคะ 8,900 บาทค่ะนะคะ TE 37 หยอดแดงชุดนี้ยางปี 22 นะคะ 8,900 บาทนะคะนี่ค่ะล้อรถเก๋งนะคะ ก็จะมีราคาตั้งแต่อยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ 5,900 บาทนะคะนี่ค่ะ 5,900 บาทค่ะ อันนี้ก็ 5,900 บาท อันนี้เอาไป 3,900 บาทนะคะสำหรับรถเก๋ง4ลูกนะคะ เราก็มีให้เลือกเลยนะคะ นี่ค่ะ ด้านนี้ก็จะมีแม็ก นี่ค่ะ RE 30ค่ะ ใส่รถเก๋ง5รู114นะคะ รถกระบะก็ใส่ได้นะคะ กว้าง 8.54 ลูกใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 9,500 บาทนะคะ แล้วก็มี แม็กเวล N5 แม็กเวล N5 RS นะคะล้องานหนุ่มมิงนะคะ ยางปี 22 ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ Max CE 28 ค่ะ ใส่รถ 6 รูนะคะ ชุดนี้เอาไปราคาอยู่ที่ 7,900 บาทนะคะ นี่ค่ะ Max TE 37 นะคะ ราคาอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะ ก็จะมีนะคะ นี่ค่ะ TE 37 หยอดแดงยางฟอร์เคนญี่ปุ่นนะคะ เอาไปราคาอยู่ที่ 6,900 บาทนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะแม็กอีแบนค่ะ มือสองนะคะ กว้าง 8.54 ลูกค่ะนะคะ สเปคใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ใส่รถ 6 รูชุดนี้ราคาอยู่ที่ 8,900 บาทค่ะนะคะ แล้วก็แม็กฟาส9นะคะ เป็นล้อขอบทองค่ะนะคะแม็กฟาส9นะคะล้องานนะคะ ยางปี 20 ค่ะ ชุดนี้เอาไปราคา 19,000 บาทนะคะ นี่ค่ะ TE 37นะคะ 5 รูค่ะ ชุดนี้เอาไป 5,900 บาทค่ะ แม็กขอบ 17 นะคะ 5 รูนะคะ ชุดนี้เอาไปอยู่ที่ 3,900 บาทนะคะ นี่เลยนะคะแม็ก RE 30 ค่ะนะคะ 6,900 บาทนะคะ แล้วก็มี TE 37 ด้านในนี้ค่ะนะคะแม็ก TE 37 นะคะ ชุดนี้นะคะแม็ก TE 37 ราคาเอาไป 4,900 บาท ใส่รถ 5 รู 114 นะคะ ชุดนี้นะคะ เอาไปอยู่ที่ 4,900 บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ ใส่รถ 5 รูค่ะนะคะ แล้วก็มีก้านยก SUV ค่ะ 7,900 บาท ยางปี 21 นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วอันนี้เพิ่งประกอบค่ะเพิ่งประกอบเมื่อกี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เพิ่งประกอบนะคะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะยางเทพๆเลยนะคะ265 40 18 275 40 18นะคะ นี่ค่ะล้อใหม่ยางเปอร์เซ็นต์นะคะแม็ก SSR กว้าง 8.5 4 ลูก ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทนะคะ ด้านนี้ค่ะล้อใหม่เราก็ยังมีให้เลือกหลายลายอยู่นะคะล้อใหม่ล้อเปล่านะคะก้านยกกว้าง 8.54 ลูกสเปคไม่ล้นนะคะ นี่ค่ะนะคะ ราคาหลักพันนะคะ เอาไป 9,500 บาทนะคะแม็กเปล่านะคะ นี่เลยนะคะ ใครสนใจนะคะ มาดูมาชมได้นะคะ ที่ร้านพูรุนยางแตกนะคะ นี่ค่ะร้านพูรุนยางแตกอยู่ลำลูกกาคลอง7นะคะ จังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ 095 119 9659 นะคะ หรือว่า add ไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยค่ะ 095 119 9659 นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง7จังหวัดปทุมธานีนะคะ นี่เลยนะคะ ใครมีล้อเดิมล้อแต่งอยากจะมา turn นะคะ เอามา turn ได้นะคะ turn ล้อราคาก็จะลดลงอีก ราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ราคาจะลดลงอีกนะคะ ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการส่งขนส่งทั่วไทยค่ะ มีค่าส่งแล้วก็ไม่มีปลายทางนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ